สำหรับคนที่ชอบพื้นที่สูงๆนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะชอบเลยทีเดียว เพราะว่าลักษณะของแปลงที่ดินผืนนี้นะครับ เดิมทีนะครับจะเป็นเนินเป็นโคกนะครับ สูงกว่าชาวบ้านละแวกแถวๆนี้มากเลยนะครับ จะทำให้เห็นว่ามีความแตกต่าง แล้วเสร็จเนี่ยเราก็นำแปลงนี้ครับมามีเปิดทางสาธารณะอยู่ช่วงกลาง แล้วก็จะมีแปลงที่ดินแบ่งขายอยู่ซ้ายและขวานะครับแต่แปลงฝั่งนี้นะครับจะโชคดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่านอกจากถนนด้านหน้าที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศใต้แล้วนะครับ ด้านหลังที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือครับ ทางด้านนั้นก็จะมีถนนสาธารณะอีกเส้นหนึ่งซึ่งทางด้านนี้คือทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของแปลงที่ดินของเรา ทางด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณะลักษณะเป็นทางดินนะครับ ที่ชาวไร่เนี่ยเขาจะใช้กัน จะเห็นได้ว่าพื้นที่ข้างๆทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเตรียมตัวจะทำเกษตรต่อเลยนะครับผมก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวที่ได้แปลงติดถนน2ด้านนะครับ ด้านหน้าด้านท้าย แล้วก็จะดูลักษณะของแปลงที่ดินด้านท้ายแปลงของเรานะครับ เราจะมีทำร่องระบายน้ำเอาไว้ให้ด้วยเพราะด้วยลักษณะของแปลงที่ดินที่เป็นลักษณะเนินนะครับ เวลาที่ฝนตกน้ำไหลลงมาเนี่ยก็จะมาติดกับตรงช่วงของร่องน้ำนะครับ แล้วก็ออกมายังตรงช่วงของถนนสาธารณะตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าแปลงเนี่ยที่เป็นโคกเป็นเนินแบบนี้นะครับ เราไม่ได้มีการปรับถมเพิ่ม แต่ว่ามันเป็นลักษณะเป็นที่ดินที่ป่าตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแปลงเนี่ยยังมีต้นไม้อยู่เยอะเป็นป่าแล้วไม่ได้เข้ามาพัฒนา แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้ามาพัฒนาแล้วก็มาทำเป็นที่ลักษณะของแบ่งขายนะครับสำหรับคนที่อยากได้ครับในแปลงเนี่ยความน่าสนใจของเขาคือว่าข้อแรกเลยเป็นที่เนินอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ สูงกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็ติดถนนสาธารณะ2ด้านด้านหลังทางด้านฝั่งทิศเหนือด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเห็นลำห้วยนะครับ เดินไปประมาณ 200 เมตร อันนั้นก็จะถึงกับลำห้วยสาธารณะ แล้วก็มีบ่อน้ำมีสระน้ำสาธารณะด้วย ยิ่งเป็นจุดที่ชี้ให้เห็นว่าที่ของเราเนี่ยสูงกว่าชาวบ้านเยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บริเวณของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางด้านฝั่งทิศเหนือเนี่ยจะเห็นภูเขาอยู่รายล้อมเลยทีเดียวหลายลูกเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบว่า ชนบทมาปลูกสร้างบ้านเห็นวิวเขาอยู่บนเนินน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ด้วยระดับความสูงจากน้ำทะเลถึง 62 เมตรนะครับทำให้แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับปลอดภัยจากน้ำท่วมแน่นอน สาเหตุที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าของเราเป็นเนินเป็นโคกขึ้นมา สูงกว่าเส้นถนนหลักอะครับประมาณราวๆ4 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านได้ เพราะว่าของเดิมทีเนี่ยเขาเป็นเนินแล้วก็ข้างล่างเนี่ยดินเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเป็นลักษณะของดินภูเขานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยถ้าเกิดตอกเสาเนี่ยอาจจะตอกเสาเข็มเนี่ยหักเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าได้แบบแน่นๆสวยๆนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ 1 ไร่กับอีก71 ตารางวา ถ้าเกิดว่าเราดูตามรูปแปลงโฉนดนะครับ รูปแปลงโฉนดเนี่ยถือว่าสวยมาก เพราะว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็จะมีถนน 2 ด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แปลงนี้นะครับ ด้านหน้าที่เป็นถนนสาธารณะหินคลุกเนี่ยจะอยู่ทางด้านของฝั่งทิศใต้นะครับ เราก็จะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 32 เมตร ส่วนความลึกนะครับไปชนกับสาธารณะเส้นด้านหลังนะครับ ก็จะมีความลึกอยู่ที่ 60 เมตร โดยประมาณนะครับ แปลงนี้ 1 ไร่กับอีก 71 ตารางวานะครับ ราคาขายพร้อมทั้งน้ำประปาไฟฟ้า แล้วก็มีล้อมรั้วเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่ 670,000 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้นะครับพร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ แปลงเนี่ยจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี เข้ามาจากเส้นถนนหลักทางหลวงนะครับ เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาจากทางด้านตัวโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ของจอมบึงเนี่ย 8 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็จากตลาดจอมบึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ตลาดไปสถานที่ราชการไปโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับ ระยะทางเนี่ยเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้น เดินทางเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ ก็เข้าถึงแล้ว ในที่ดินโครงการนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปิดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความเป็นส่วนตัว private มากๆนะครับผม คนที่สนใจเนี่ยก็อยากให้ลองเข้ามาดู ติดค้างใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ ขนส่งสายใต้เนี่ยครับ ระยะทางเนี่ยก็ประมาณราวๆ104 กิโลเมตรนะครับ คนที่สนใจในที่ดินแปลงนี้ผืนนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อกับทางด้านทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้ หรือนะครับจะสามารถที่ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้ หรือจะใช้วิธีการสแกน QR code นะครับสแกนตอนนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าทีมงานเรานะครับ น้องเจเป็นคนทำขึ้นมาเองเลยนะครับ รับรองว่าไม่มีมิจฉาชีพนะครับ ถ้าเกิดว่าสแกนจากในช่องเรา แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนนะครับ ที่บอกว่าอยากได้ที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ แล้วก็มีวิวเขาแบบลักษณะประมาณนี้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเนินตอบโจทย์ ซื้อเอาไว้เผื่ออนาคตให้ลูกให้หลานได้นะครับผมหรือว่าจะย้ายออกมาอยู่อาศัยในพื้นที่ที่สงบสงบใกล้กรุงเทพนะครับ แปลงนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมอย่าลืมนะครับท่านสามารถกดติดตามในช่อง YouTube Channel ช่องนี้ได้เลยทำเลดีที่ดินราชบุรี แล้วก็สามารถกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งถัดไป วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย